ยังนี่
จัดงานลอยกระทงแล้วเห็นถือกระทงอยู่นี่ แล้วเราจะไปไหนล่ะ มันมีแต่บอกว่าเรามานี่ เราบ่รู้ว่าสิไปไสมาไส เราบ่แม่นคนในพื้นที่
เดี๋ยวไปถามเขาก่อน ปกติมันตรงไปอ่ะมันบอกว่าตรงไปรีสอร์ทอยู่ข้างหน้าบางซี่
อืม
บางในหน้าเขาจะมีงานมันตรงไปไม่ได้ไม่ไปทางซ้ายก็ไปทางขวาบางที่ ถามเขาก่อน
ขี่นำเขาไปนี่ติ
ว่าถ้าพักรีสอร์ทตรงนั้นก็ จอดรถที่รีสอร์ทเดินไปใกล้นิดเดียวนางสิแม่ แต่ถ้านอนข้างนอกก็ดีประมาณสักโลนึง
เนี่ยสิเอารถไปจอดไสนี่
นั่นแหละปัญหามันอ่ะ มันคืออย่างนี้แม่นบ่นี่รีสอร์ทบ่เนี่ย
พอดีฟาร์มาซี มันมีรีสอร์ทบ่
โอ้เขาประดับประดาครับ ลอยกระทงเลย
เขาก็สิร้องเพลงลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญเอาแก้วออกมาลำวงนั่นตั่ว
แห้งก็ได้ยินก็จะคอนใจหัว
<laughs> เขาร้องเพลง เขาบอกบ่ท่อง <laughs>
ประดับประดาแสดงว่าเป็นไทยไงซุ่ม มันมีไว้ขี่รถแซงเขา
อืม
นั่นนะ
เออ แม่น มึงแซงมาหยัง มึงฟ้าวมาหยัง มึงมาจอดอยู่นี่ คือบ่ถามมันมันสิไปไส ไปที่ดินแปลงนี้
โอ้เหมือนหกครับ หกครับ
โอ้ย
อ๋อนี่มันมีเส้น กันกันเลย
นั่นไงงาน
เขามีงาน รีสอร์ทมันต้องอยู่แถวนี้ละ
ถามเขาดูสิ
ถามกันนะ
ดูสิ อำเภอท่าสองยางนะคะนี่ ยินข่าวว่าเพิ่นจัดงานวันลอยกระทงก็เลยสิมาลอยนำเพิ่น โพดโพมื้อคืนอยู่พู้น มื้อคืนอยู่อุ้มผาง อันนี้มาท่าสองยาง
งานวางใช่ไหม
อืม อะ ว่าแล้วว่าสิได้พึ่งบักอันนั้นล่ะ
ตรวจ
อืม
อืม
งานทางหน้าก็มีนั่นงานทางหน้าก็มี
กำลังงานอยู่หันเลยล่ะ
ติเอาแล้วทางพี่คือหยังคัน
อืม เขาก็ติดโคมประดับไปซื้อนี่แล้ว
ติ
อืม
อ๋อมันคือบอกให้เรามาพี่ค่ะ
โอ้สิไปนี้เราจะออกได้ เขามายังมาจอดแถวนี้น้ำเขานี่หนาเซเว่นนี่ เขานี่ ไปหาหม้องพักก่อน ถือกินเขา ขาหมูหั่นน่ะ คืออยากเนาะ แม่นเนาะ หาจุดจอด
มาจอดเที่ยวงานบันทงศิลป์เวิบเวิบโอ้ยประตู อืม อืม สี่แยกบ่นี่ มันสิให้เลี้ยวซ้ายได้ไสล่ะเขาห้ามบ่โอ้นี่แล่นอยู่นี่
มีรีสอร์ทใหญ่ๆอยู่ที่
อืม เลี้ยวซ้ายติเออ ลืมคาว อ๋อตะกี้ก็บ่เปิดไฟเนาะ ถามคนแถวนี้ได้ไหม
โอ้
อืม น่ะ
โอ้เขาเจ้ายางกาย
ย่างกายตั่ว
เดี๋ยว เขาถามอยู่
โอ้เหม็นน้ำเสีย หาหม้องนอนนี่หายากเว้ย
พี่ครับ ขออนุญาตถามหน่อยครับไปไปรีสอร์ทตรงตรงไปไหม
ไปไหนนะ
ไป
แถวแถวนี้มีรีสอร์ทไหม
รีสอร์ท
ไปรีสอร์ท
ครับที่พักอ่ะ
ต้องออกกลับไปทางนี้ค่ะ อันนี้จะติดขบวนนะคะ ต้องไปทางนี้ไปทางนี้ก็ตรงไปถึงหน้าวัดใช่ไหม
ครับ
ถึงหน้าวัดก็เลี้ยวซ้าย
ติดขบวนย่าขบวนมาแล้วอ่ะ
ขบวน
อ่าไปรีสอร์ทที่ไหนเหรอคะ
ไม่
ไม่รู้เลยก็เลยถามว่ามันมีที่ไหนบ้าง
เนี่ยค่ะ วงตะวันรีสอร์ทตรงนี้ก็มีนะคะ
ตะวันนี่ก็มี
วงตะวันรีสอร์ทตรงไหนคะ
เออย้อนกลับไปตรงนี้ค่ะ ตรงสี่แยกจะไปตลาดจะมีร้านขายเอกสารอยู่ซ้ายมือแล้วก็เข้าไปซ้ายมือเลยค่ะ
เข้าไปซ้ายมือ
เลี้ยวไปซ้ายมือก็จะเจอเลยค่ะ
โอ
ดูในจี
้
พี เอส ก็ได้ค่ะ วงตะวันรีสอร์ทอยู่
กลับ
วง
ใกล้นิดเดียวเองค่ะ
รถตรงนี้เลย
วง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 ตะวันเนาะ
ตะวันกลับรถตรงนี้ค่ะ
ครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็แยกไม่ใช่นะคะแยกหน้า
อีกแยกหนึ่งค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
แยกก็เลี้ยวซ้ายอยู่ซ้ายมือ
ค่ะ
ครับแสดงว่าเขาบอกผิด <laughs> ขอบคุณมากครับ
คือ เขาบอกเลี้ยวซ้ายที่จริงมันจะเป็นเลี้ยวขวา วงตะวันรีสอร์ทโอเคค่ะ งามแต่ มันลืมข้าวเนาะ สิบอกว่าเลี้ยวขวาเป็นเสือกว่าเลี้ยวซ้าย เฮ้ยมันเขาว่าเลี้ยวขวาว่ะ มันว่าเลี้ยวซ้ายหรือว่า
เบิ้งเบิ้งเบิ้งใส่ดู
ข้างหลังข้างท้ายสิ
อืม
บ่มีนะ บ่มีนะ บ่มีนะโล่งค่ะโล่งโล่งไม่ ตะเวนทวนตะเวนว่าซั่น อีเกิ่ง
ไปแยกหนึ่งแยกสองนี่เลี้ยวซ้ายเนาะ
อืม แยกซ้ายว่าติ
โอ้จะประดับประดากันมาแถวนี้
เจ้าถือเป็นประเพณี
ไทยใหญ่เด้เดี๋ยวเป็นไทยใหญ่
เป็นสิ่งใหญ่เลยล่ะ
ไทยใหญ่นะไม่ใช่พม่านะ
ไหนล่ะเขาอยู่ไหนล่ะ แยกสองติ
ผิดแยก อืมแยกนี้บ่แม่น
อืม
แยกสองเลี้ยวซ้าย วงตะวันคนคนจองเต็มแล้วบ่เนาะ
อืม แยกตรงนี้ไม่ใช่ ถ้าเลี้ยวซ้ายเข้าไปเราก็ฮอดหั้นก็ถามไผเบิ่งดีจักคนก็เลย
เนี่ยแยกนี้บ่แม่นเนาะมันว่ามาหั่น
เอ้า แยกแรกบ่แม่น
อืมแยกสองเข้าไปเด้อคันว่ามันมีเข้าไปมันมีซอยไปหลายหม้องอยู่ดอกเ
เดี๋ยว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 ค่อยค่อยชิดข้างทางมึงดู ค้นหาใน
ดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาบอกให้ค้นหาก็โทรถามก่อนมันว่างหรือบ่ว่าง เราจั่งบ่ได้เข้าไปยาก โอเคบ่
อืมอืมโอเค
อืม